สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกตินะครับผมฮานอยปกติเป็นอะไรที่สเต็ปเดิมคือหลังจากเบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกจะเบิ้ลเป็นครั้งที่สามก็เป็นไปได้นะครับเพราะฮานอย เคยเบิ้ลติดต่อกันหนึ่ง สอง สาม สามครั้งครับ ใช่เลขที่ตามกันคือสอง สอง หก หก เก้า เก้ามาเก้า เก้า สอง สองแล้วขาดหก หกนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับติดหกหกไว้ก่อนหนึ่งหางนะครับสำหรับฮานอยปกตินะผมจะไม่เขียนลงไปแล้วตามนิสัยพวกที่เข้ามาแคปนะครับ <laughs> ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะครับอย่ากด ข้ามโฆษณานะครับแต่กดติดตามนะครับกดติดตามไว้เนาะโอเคครับฮานอยปกติวันที่สิบเจ็ดนะครับ หกหกผมจะไม่เขียนลงไปนะ เพราะผมเชื่อมีคนมาแคปอย่างเดียว เนาะโอเคครับวันนี้เด่นสุดครับ เด่นสุดสี่รองสามครับเน้นไปที่สี่ครับเน้นไปที่สี่ครับ สอง สี่ ห้า สี่ เอาสาม สี่กันครับ สาม สี่ ห้า สี่ แปด สี่ สอง สาม แปด สามครับ ร้อย ในเมื่อเน้นที่สี่ร้อยมัดสามครับร้อยมัดสามเนาะ เน้นไปที่พี่น้องครับเน้นไปที่พี่น้องก็คือ สี่สามในพี่น้องสี่สามนะครับอาจจะมาสี่สามอาจจะมาคู่กันเป็นไปได้นะครับอย่าลืมหกหกนะครับอย่าลืมหกหกที่ผมบอกไปเนาะ ไงก็ติดไปนะหกหกไปนะครับติดหกหกไปผมจะไม่เขียนลงไปนะผมจะไม่พิมพ์ลงไป <laughs> โอเคครับแล้วเรามาลุ้นกันตอน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับยังไงก็ขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกท่านครับอย่าลืมครับพิจารณาก่อนตามเนาะจะตามหรือไม่ตามสุดแท้แล้วแต่ท่านครับ ตามแล้วก็ขอให้รวยครับสวัสดีครับผม